สวัสดีทุกคนนะครับผมเรากลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนายน้อยนะครับกับในเกม Raycity นี้ครับวันนี้ก็เรามาถึงกับรถที่มีชื่อว่า Sleek แล้วนะครับโอ้รถนี้อย่างสวยอ่ะอย่างสวยอ่ะผมบอกเลยนะครับโอ้ ดูนะครับดูรูปทรงของรถนะครับคล้ายๆกับเอเลี่ยนเลยว่ะเออเหมือนกับ อาร์ วัน รุ่นเก่าอ่ะนี่ครับดูดิหน้าหน้าตามันอ่ะนะเหมือน อาร์ วัน รุ่นเก่าเลยนะครับโอ้รูปทรงสวยนะครับอืมสวยมากอ่ะผมอยากได้จังเลยรถรุ่นเนี้ย แต่ว่าชาตินี้คงจะไม่มีเงินซื้อ <laughs> โอเคเรามาขับกันในเกมนี่แหละเออซื้อมันในเกมนี่แหละนะเรามีโอกาสในซื้อในเกมเราก็ซื้อมันในเกมนี่แหละนะครับเรามาดูเลเวลรถกันบ้างนะครับเลเวลรถกับเลเวลคนเนาะเลเวลคนนี่เหมือนเดิมเลยอะราคาก็เท่าเดิมเลยครับเลเวลคนสามสิบเอ็ดนะครับเลเวลรถหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย cash นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ตั้งชื่อรถนะครับเออ จี เอ เอ็ม อี อาร์ เออผมตั้งย่อดีกว่าทุกคนมันยาวเกินไปอ่ะนะโอเคเป็นรถคันที่เจ็ดกันแล้วทุกคนไปเรามาดูเซตแต่งกันนะครับโอเคเรานี้เข้ามาโกดังเลือกรถก่อนนะครับโอเคไปเราดูเซตแต่งของรถคันนี้บ้างนะครับว่าจะมีเซตแต่งเยอะมากน้อยขนาดไหนอ่ามา body นะครับโอ้โหมีสองเซตเองอ่ะ โอ้ยผมว่าสองเซตนี้อย่าดูถูกนะอาจจะเป็นเซตที่แบบจับๆเลยนะเอออันนี้คืออะไรเนี่ยกระจังหน้าเหรอ อืมสวยมากเลยสปอตเลอร์ท้ายอุ้ยสวยอ่ะ body ข้างโอ้โหเป็นเซตที่พองอ่ะเซตที่ถูกใจผมมากเลยโอ้โหข้างหน้านะครับเป็นฝากระโปรงเป็นสีแดงเพิ่มเข้ามาอุ้ยเท่ว่ะเป็นปีกที่แบบไม่ยกสูงมากนะครับเป็นปีกเรียบๆโอเค เออเขาเรียกว่าฝากระโปรงใช่ไหมเออหลังคาเรียกหลังคาดีกว่าโอเคหลังคาก็ผมว่าแบบเดิมแบบเดิมสวยกว่าทุกคน อืมแต่ว่าแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันเซ็ตมันอ่ะนะกระจังหน้าอุ้ยเท่ว่ะไฟทาไฟหน้าโอ้โหเพิ่มคล้ายๆกับจมูกเอเลี่ยนไหม <laughs> เออยิ่งเหมือนกับเอเลี่ยนเข้าไปทุกทีนะครับอุ้ยไฟเอ่อไฟท้ายสวยเลยเซตนี้ถูกใจบอกเลยถูกใจนะครับมาดูเซตที่สองดีกว่าว่าสู้เซตแรกได้ไหมนะครับ เออสปอตเลอร์หน้าโอ้โหมาถึงก็สวยเลยสปอตเลอร์หลัง เรียบๆว่ะเออแต่ว่าเรียบๆแต่ดูแพงอ่ะทุกคน กระจังหน้าอืมไม่แตกต่างจากเดิมมากนะครับแค่เพิ่มแบบสีสันขึ้นมานะครับอันนี้ก็ดูหลังคาซิหลังคาโอ้หลังคาก็เรียบๆไหมอืมนะครับสวยอยู่สวยอยู่นะครับก็มาดูฝากระโปรงฝากระโปรงเป็นอะไรที่มันบุบๆลงไปเหรอโอเคก็ถือว่าสวยอยู่นะอืมปีกโอ้อันนี้ปีกยกสูงกว่าอันที่แล้วนิดหน่อยนะครับอ่า body ข้าง body ข้างประมาณนี้สวยนะครับไฟหน้าออกไฟท้ายไฟท้ายไฟท้ายคล้ายๆกับเอ่อ อาร์ สามสิบห้า เลยนะครับอืมเหมือนเลยนะครับไฟหน้า ไฟหน้าโอ้เอเลี่ยนเลยนะครับเอเลี่ยนเลยอ่ะน้องๆชอบเซตไหนคอมเมนต์ได้นะเออคอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่าชอบเซตหนึ่งหรือเซตสองมากกว่านะครับเออส่วนตัวนี้ผมว่าเซตนี้โดนใจว่ะ ใช่ไหม มันดูเรียบๆอ่ะ อืมโดนใจอ่ะครับถ้าเกิดใส่ปีกของเซตที่แล้วได้ก็สวยเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ซื้อเซตนี้แล้วกันเออเนี่ยถ้าเกิดได้ปีกเนี้ยนะครับแต่ว่าผม ไม่ได้ใส่นูนไว้อะนะเออเซตแต่งชุดที่สองนะครับอ่าก็เหมือนเดิมครับเซตเดิมนะครับเราจะซื้อให้มันเป็นเซตไปนะครับเราจะได้เอ่อ stat พิเศษนะครับอืม เราจะได้รู้ไงเออว่า stat นี้ใส่เซตนี้แล้วก็ความแรงรถมันก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มาดูกันว่าความแรงรถเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับอันที่แล้วทำได้นะครับตุ๊กๆของเราสองร้อยสามสิบแปดโอ้โห จะสู้ตุ๊กๆได้ไหมเนี่ยลูกพ่อ <laughs> เราต้องมาดูกันนะครับเออใส่เป็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมว่าใส่เป็นสีดำเนี่ยแหละเท่นะครับโอเค ผมเป็นคนที่ชอบรถสีดำอะนะเออใครที่ไม่ชอบต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคแต่งตามสไตล์ผมนะ ไปเราไปดูข้างนอกกันนะครับ ที่เดิมนะครับที่นัดหมายนะครับป่าโซ <laughs> มา ปึ๊บอ่าเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าแต่งออกมาแล้วมันจะสวยมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอเหมือนเดิมนะครับถ่ายรูปไปก่อน โอเค อืมสวยเลยอะแล้วก็แบบกระจังหน้ามันสีแดงใช่ไหมมันก็เข้ากับลายแล้วเข้ากับสีรถของเราเลยนะครับ เท่อะแบบแบบเท่เลยอะคันเนี้ยนะครับคล้ายๆดูเผินๆคล้ายๆกับรถเออของดอมเหมือนกันนะเนี่ยเออดูจากข้างหลังอะนะอ่าแล้วใครนี้อ่ะถึงมาเหยียบรถผมเนี่ยเออ โอเคนะครับทุกคนมาเรามาลองดูกันบ้างนะครับว่าความแรงมันจะขนาดไหนจะสู้กับคันที่แล้วได้หรือเปล่าเออต้องทำลายสถิติตุ๊กให้ได้นะเออเป็นรถคล้ายๆกับรถสปอร์ตเลยอะคันนี้นะครับแต่ว่ามันยังอยู่ในโหมดของเออ ของโหมด city อยู่นะครับโอเคไปทุกคน let's go อืม คือผมจะพยายามเหยียบให้มิดนะจนกว่าไมค์มันจะขึ้นไม่ได้นะครับ ปุ๊บปุ๊บหลบแบบดิจิตอลไป อ่าเอ้ยสู้ไม่ได้เหรอ เอ้ยเฮ้ยสองสามเจ็ด สองสามหกสองสามเจ็ด ก็สูสีอยู่นะถึงมันจะแรงแรงน้อยกว่าเอ่อไมล์หนึ่งนะครับไมล์เดียวเองนะครับ เกียร์ยังยังอยู่ที่สามเกียร์นะครับโอเคนะครับเกียร์อยู่ที่สามเกียร์นะครับความแรงก็สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับขึ้นสองร้อยสามสิบแปดไม่ถึงอ่ะนะครับอืมมันไม่ถึงจริงๆนะครับผมว่า stat ของเกมที่ เอ่อเซตที่เขาให้มาผมอาจอาจจะไม่เท่ากันไหมเออแต่ว่ามันก็เท่ากันนะอืมแต่ที่ผมสังเกตนะครับเท่ากันเลยนะครับ booster power อะไรสามสิบนะครับ max อะไรสิบเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วถ้าปิดตาก็คือเซตแต่งปิดก็จะเป็นอะไรที่แบบโล่งๆ <laughs> เป็นเซตที่แบบดูแบบโล่งๆอะนะเออเอาเปิดตาดีกว่าแหละเท่ดีละนะครับโอเคก็ขอบพระคุณทุกคนนะครับผมนะที่อุตส่าห์กดติดตามกดเอ่อถูกใจกันมานะครับผมนะเออก็เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วกดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในรถต่อไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนี่ครับ
Only you and me don't need anymore. Can I take you forever with me till time, till my last sometime.